เชิญค่ะ
MSR MRMSR วรรณาจากหนองบัวลำภูค่ะ ขอความเมตตาท่านนะคะ สอบสภาวะจิตค่ะ
ของอันเนี้ย คล้ายๆคล้ายๆของ MM นะแต่ว่ามันอยู่ในสภาพของ เรื่องของกามราคะเนี่ย ความยินดีพอใจตรงเนี้ยที่มันเป็น เหมือนกับราคานุสัยนะ เนี่ยพอเราไปอยู่ตกอยู่ตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันจะแช่ เนี่ย คือ อทุกขมสุข ตรงนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้พูดแต่มันก็คือตรงกลางๆอ่ะมันอุเบกขาตรงกลางๆระหว่างทุกข์ระหว่างสุขตรงนั้น นะแต่ว่าของวนานี่มันจะมาทางในเรื่องของ กามฉันทะ โดยทั่วไป เนี่ยความยินดีพอใจตรงนี้นะ ที่พอมันนิ่งแล้วเนี่ยมันมีปัญญา พอไม่มีปัญญามันก็เป็นอวิชชาใช่ไหม เนี่ยตรงนี้มันจะทำให้ อวิชชานอนเนื่องเนี่ยมันผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา เวลาที่เรามีสมาธิเนี่ยภาวนาสังเกตไหมว่าพอเราสมาธิดีๆปั๊บเนี่ยนะ มันจะนิ่งมันจะเป็นแบบที่มาสเตอร์บอกนะ เวลาที่สมาธิมันนิ่งปัญญามันเกิดไม่ได้ เพราะการที่สมาธิมันนิ่งคือเป็นเอกคตาอารมณ์มันเป็นอารมณ์เดียว เห็นไหมเวลาที่เราสมาธิเนี่ย มันนิ่งไงหมดเลยพอมันนิ่งแล้วเนี่ย จิตมันทำงานได้ทีละ หน้าที่ นี่มันจะเอาตัวไหนล่ะ มา ดูเรื่องของปัญญาเราก็ต้องถอยฌานลงมา อย่างสมัยที่มาสเตอร์ทำเนี่ยเวลาที่ฌานมากๆปั๊บเนี่ยบางทีต้องถอยกลับมาเพื่อกลับมา เห็นความเปลี่ยนแปลงของความนิ่งเห็นความเปลี่ยนแปลงของความที่มันสงบเห็นความเปลี่ยนแปลงของการที่มัน สุขเมื่อกี้เนี่ย ที่เราพึงพอใจเมื่อกี้เนี่ยนะ เราถอยกลับมา เราถอยกลับมาปุ๊บเราก็เจอความปรุงแต่งแล้ว พอเจอความปรุงแต่งปั๊บเนี่ยไอ้ปัญญาตัวเนี้ยมันจะพิจารณาได้เลย เนี่ยมันจะพิจารณาได้เลยชัดๆๆเห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ถอยกลับมา มันก็อยู่ในความที่มันนิ่งอยู่อย่างนั้นเนี่ย นี่ สังเกตไหมคนเนี่ย พอหลุดจากสมาธิมาเยอะแยะมากมาย พอหลุดสมาธิมาเจอความปรุงแต่งเนี่ย สมาธิมันจะหนี จิตมันจะหนี หนีไปไหนหนีไปตรงสมาธิแหละ แล้วก็ไปติดไอ้ตรงสมาธิจิตที่มันนิ่งที่มันว่างอยู่อย่างเงี้ย ไอ้ตรงนี้ก็ให้ระวังนะ ดังนั้นคุณวนาก็ แต่ติดมันติดดีนะวนานี่ติดดีเขาเรียกว่าติดดี แต่ทั้งดีทั้งชั่ว เรา เวลาที่นั่งกับมาสเตอร์นี่เราจะไม่เอา ทั้งดีไม่เอาทั้งชั่วไม่เอาทั้งนั้นดังนั้นเราก็ไม่ต้องติดดีไม่ต้องติดชั่ว คือเราว่างเนี่ยนะเราว่าง เราจะไปนะเราจะไปหลุดไปพ้นนะ เราจะวางทุกอย่าง คือเราจะไม่มีความคิดไม่มีตัวไม่มีตนแล้วตรงนี้ มันจะต้องหลุดตรงนี้ไปให้ได้หลุดตรงนี้มันเริ่มไม่ได้หลุดทั้งวันทั้งคืนที่ไหนเห็นไหม หลุดแค่ชั่วขณะ หลุดให้หลุดไปเลยหลุดไปเลยแต่เราต้องเหมือนกับว่ามันหลุดไปจริงๆนะไม่ใช่ว่า มาสเตอร์ก็ให้หลุดก็หลุดไปแป๊บนึง อย่างน้อยๆก็ได้แต่ทางคะเข้ามาเดี๋ยวกลับมาเราก็มามีความสุขรัก เสพกามฉันทะได้เหมือนเดิมกามฉันทะนี่ไม่ได้หมายถึงว่าเรื่องของกามราคะอะไร อย่างนั้นอย่างเดียวนะหมายถึงว่ากามฉันทะเนี่ยคือความพอใจใน รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหมดทั้งสิ้น ในกาม ทั้งหมด เนี่ยตอนนี้ภาวนาเข้าใจเนาะมีอะไรอย่างอื่นไหม
เข้าใจค่ะท่าน
มีอะไรไหม
ตัวอินทรีย์อยู่ค่ะ ยังไม่กระจ่างแจ้งตัวอินทรีย์ค่ะ
อ๋ออินทรีย์ใช่ไหมปรับอินทรีย์เนาะการปรับอินทรีย์ของคุณภาวนาตอนนี้นะ อินทรีย์ห้าอินทรีย์ห้าพละห้าตรงนี้มันจะเข้าหมู่กันอยู่การที่ อินทรีย์นี่คือความเป็นใหญ่ ถ้าอินทรีย์มันไปอยู่ที่สมาธิสมาธิตรงนั้นเป็นใหญ่หมายถึงว่าเรามีแต่สมาธิอย่างเดียวสมาธิขึ้นหน้า ถ้าสมาธินำหน้าเนี่ยเห็นไหมเราต้องปรับ ปัญญาขึ้นปรับสติอะไรต่างๆปรับขึ้นปรับขึ้นปรับปรับศรัทธาปรับวิริ ความเพียรต่างๆก็ต้องขึ้นเพราะคนเราเนี่ยเวลาที่สมาธิมากๆเนี่ยความเพียรมันจะตกมันจะนิ่งไปอยู่ที่ความสุขใช่ไหม ความเพียรมันจะน้อยฉะนั้นเราต้องปรับคำว่าปรับอินทรีย์คือปรับความเป็นใหญ่ของตัวพละตัวกำลังนั่นแหละ กำลังทั้งห้าเนี่ย มันเป็นกำลังที่ถ้ามันเท่ากันเมื่อไหร่เป๊ะเมื่อไหร่นะ มันทำอะไรสำเร็จ มันจะสำเร็จนะ มันเหมือนสมังคีอ่ะมันมรรคสมังคีอ่ะใช่ไหม เนี่ยมรรคแปดเนี่ยศีลสมาธิปัญญาพอมันเสมอกันปั๊บเนี่ยพละห้าตรงเป๊ะเนี่ย ใช่ไหม ก็พละห้าก็พละห้าก็มีตัวปัญญาศีลสมาธิปัญญาสติสมาธิปัญญาใช่ไหม สามตัวเนี่ยถ้ามัน ก็ว่าสมังคีเนี่ยมีศรัทธามาด้วยมีความเพียรด้วย โอ้มันโปรเชเลย 50% ก็พอ 30% ก็พอ แต่ขอให้มันเสมอกัน ปรับอินทรีย์ให้เท่าเทียมกันตรงนี้ ก็เรียกปรับอินทรีย์นะ อันนี้เข้าใจเนาะภาวนา
เข้าใจแล้วค่ะเข้าใจค่ะ
ดีงามเนาะ
น้อมน้อมนำ
วันนี้มาสเตอร์ก็
กราบ ในความมหาเมตตาของท่าน
เรื่องราวมากมาย
ลูกจะน้อมนำคำสอนนะคะของท่านนะคะมาฝึกปฏิบัตินะคะเพื่อให้ตัวเองและครอบครัวนะคะ ได้นะคะ พบแต่ความสุขนะคะแล้วก็ความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ